อยากพูดภาษาอังกฤษเก่ง เราจะเห็นเลยจะมีคอนเทนต์แบบพวกเด็กๆที่อยู่ในพวก Instagram หรือว่าหรือว่าตัวของ Facebook เขาจะไปใช้ชีวิตต่างประเทศ เด็กบางคนเริ่มต้นใหม่ ไม่มีตังค์ที่จะไปเรียนต่างประเทศ แต่ใส่อะไรให้เล็กๆในการเปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนนิสัยง่ายที่สุดนะครับ คือใส่การพูดภาษาอังกฤษเข้าไปในชีวิตประจำวันของตัวเอง มีคนทำแบบนี้และเยอะด้วย แล้วใช้ระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน ด้วยการไม่พูดกับใครเลยเป็นภาษาไทย แต่เวลาจะพูดอะไรก็พูดในบ้านของตัวเองในห้องของตัวเอง แต่จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด ไม่ว่าจะคุยกับใครก็คุยเป็นภาษาอังกฤษ เหมือนคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเลย นึกเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียว อืม แล้วปรากฏว่าผลคือพอผ่านไป ยี่สิบเอ็ด วัน เด็กคนนั้นกลับพูดภาษาอังกฤษได้คล่องขึ้นกว่าเวอร์ชั่นเดิมเขาแน่นอน ไม่ต้องบอกว่า โอ้โห คล่องป๋อโคตรเก่ง ซุปเปอร์ไซย่า ไม่มีนะ แต่เมื่อผ่านกระบวนการนี้ ยี่สิบเอ็ด วัน เด็กคนนั้นแตกต่างจากเดิมมาก ชีวิตเปลี่ยนไปเลยในการพูดภาษาอังกฤษ นี่คือยกตัวอย่างสำหรับเคสที่เราจะเห็นมีหลายคลิปหลายคอนเทนต์ที่ทุกคนทำแบบนี้มา แล้วก็ทำมาจากเรียลๆจากจริงๆ และสำหรับผม สอง ปีที่ผ่านมา อยู่ในช่องนี้ อยู่ในไลฟ์นี้ และก็สร้างหลักฐานให้เพื่อนเห็นว่า มาจากศูนย์เหมือนกัน เมื่อผมเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนวงจร รูทีนการใช้ชีวิตประจำของตัวเอง จากปกติที่ผมไม่ไม่ไลฟ์ไม่กล้าทำนะผมก็เปลี่ยนภาษาอังกฤษเรียก habit habit คือเริ่มเปลี่ยนนิสัย มันจะเปลี่ยนนิสัยได้ก็ต่อเมื่อเราเปลี่ยนรูทีนตัวเองครับ หนึ่งช่วงเวลา หนึ่งการกระทำเปลี่ยนรูทีนเนาะอะไรก็ได้ในวันนี้ที่คุณคิดและอยากทำและลงมือทำไป และซ้ำๆทั้งหมด ถ้าอยากได้ ยี่สิบเอ็ด วันบอกว่า ยี่สิบเอ็ด วันพอแล้ว แน่นอนลองดู ยี่สิบเอ็ด วัน นี่คือกฎที่ชัดเจนที่สุด มีลายลักษณ์อักษรในการเขียนมากที่สุด แล้วลองเปรียบเทียบดูได้ว่าหลังจากที่เราทำไป ยี่สิบเอ็ด วัน กับก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้ทำเลย อะไรดีกว่ากัน แน่นอนครับ จากคุณไม่มีประสบการณ์คุณก็จะมีประสบการณ์แน่นอน เพราะว่าทำมาถึง ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วผมทำมา สอง ปีนะรวมในตอนฝึกด้วยอีก สอง ปีเป็น สี่ ปี ประสบการณ์มันไม่แน่นได้ไงอ่ะ มันโคตรแน่น